กายที่เป็นอนัตตาไม่มีตัวตน จิตที่มาครอบครองไปหลงไปยึดไปติดว่าเป็น ตัวเราของเรา ความจริงมันไม่ใช่เป็นตัวของใครมันเป็นของดินน้ำลมไฟ มาจากดินน้ำลมไฟแล้วกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ เจริญปัญญา เห็นไตรลักษณ์ในสภาวะธรรมทั้งปวงเห็นไตรลักษณ์ในร่างกายเห็นไตรลักษณ์ในเวทนาเห็นไตรลักษณ์ในจิตเนี่ย อันนี้เป็นขั้นตอนของการเป็นพระอริยบุคคล เบื้องต้นก็เห็นไตรลักษณ์ในร่างกายเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา เป็นอนัตตา เป็นดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟมันจะกลายเป็นตัวเราได้อย่างไร ร่างกายเรามาจากใคร มาจากพ่อกับแม่ดินน้ำลมไฟของพ่อกับดินน้ำลมไฟของแม่มาผสมกันใช่ไหมตอนที่มีปฏิสนธิ แล้วดวงวิญญาณของเราก็มาเกาะติดกับร่างกายนั้น แต่ไม่เราไปตู่ว่าร่างกายนั้นเป็นตัวเราของเราขึ้นมาดวงวิญญาณนี่แหละ แต่ความจริงแล้วมันเป็นธาตุสี่เป็นดินน้ำลมไฟ พอเกิดมามันก็เจริญเติบโตด้วยธาตุสี่ ต้องหายใจเอาธาตุลมเข้าไปด้วยการหายใจเอาธาตุน้ำเข้าไปด้วยการดื่มน้ำดื่มนมต่างๆดื่มเครื่องดื่มต่างๆเอาธาตุดินเข้าไปด้วยการรับประทานอาหารของแข็งต่างๆเอาธาตุไฟจากแสงอาทิตย์จากความร้อนของแสงอาทิตย์เข้าไป หรือเอาความร้อนจากการมีปฏิกิริยาผสมของธาตุดินน้ำลมไฟเวลาเข้าไปในร่างกาย สังเกตดูเวลากินอาหารเสร็จนี่ร่างกายจะร้อนขึ้น เพราะว่าธาตุ ที่เข้าไปในร่างกายมันเริ่มมีปฏิกิริยาทางเคมีจะทำให้เกิดมีความร้อนขึ้นมา ร่างกายนี้อยู่ได้เพราะมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟหล่อเลี้ยงไป พอถึงเวลาวาระสุดท้ายเวลาร่างกายหยุดทำงานไม่สามารถเอาธาตุลมไปได้ เข้าไปได้แล้วทีนี้ก็มีแต่จะแยกทางกันออก ธาตุลมก็จะแยกออกจากร่างกายไปก่อนตามด้วยธาตุไฟ ร่างกายก็เย็นร่างกายของคนตายนี่เย็นกับร่างกายของคนเป็น แล้วต่อมาถ้าทิ้งไว้ไปมันก็จะเน่าจะพอง น้ำเลือดน้ำหนองอะไรต่างๆมันก็จะไหลออกมา จนกระทั่งมันก็ร่างกายแห้งกรอบไป ส่วนที่แห้งกรอบก็ผุพังกลายเป็นดินไป นี่คือร่างกายที่เป็นอนัตตาไม่มีตัวตน จิตที่มาครอบครองไปหลงไปยึดไปติดว่าเป็น ตัวเราของเรา ความจริงมันไม่ใช่เป็นตัวของใครมันเป็นของดินน้ำลมไฟ มาจากดินน้ำลมไฟแล้วกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ ถ้าเห็นความจริงอันนี้แล้วปล่อยวางไม่ไปถือว่าเป็นตัวเราของเราได้ ใจก็จะไม่ทุกข์กับความเป็นความตายของร่างกาย ใจก็จะบรรลุขั้นที่หนึ่งของพระอริยบุคคลคือขั้นพระโสดาบันได้ ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับนะ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง